สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ จิตวิทยาแห่งความสำเร็จเขียนโดย ดอกเตอร์เดโบรา เอ โอสัน และก็เมแกน เค ค่ะ เล่มนี้แปลโดยนาราชิตนามเรืองศรีนะคะ จากสำนักพิมพ์วาราพับลิชชิ่งค่ะ ในยุคที่ทุกคนเนี่ยดิ้นรนแข่งขันเพื่อหาทางประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ที่ปรึกษามืออาชีพที่ดีค่ะ ที่เรียกว่าเป็นของแท้ หรือเป็นตัวจริงในวงการไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาลองผิดลองถูกให้เสียเวลาค่ะ อย่างเล่มนี้นะคะ ดอกเตอร์เดโบราโอซันเนี่ยซึ่งเป็นผู้เขียนแล้วก็เป็นศาสตราจารย์ด้านภาวะผู้นำ โดยเน้นการพัฒนาภาวะผู้นำจากจุดแข็งของแต่ละคน เพื่อสร้างความก้าวหน้าทางอาชีพการงานค่ะ เนื้อหาในเล่มเนี่ยนะคะ ดอกเตอร์โอเซนน่ะก็คัดมาจากงานวิจัยทางด้านจิตวิทยาล้วนๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็มั่นใจได้เลยว่าโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จมีสูงมาก ถ้าทำตามเลขที่เล่มนี้บอกนะคะ เนื้อหาในเล่มค่ะจะเริ่มจากการบอกให้เราถามตัวเองว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง จากนั้นก็นำเข้าสู่การสำรวจว่าตัวเราเนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะเอื้อให้เกิดความสำเร็จ ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนของการขัดเกลาทัศนคติ การปูพื้นฐานใหม่สู่ความสำเร็จ แล้วก็ค่อยมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันสักเรื่องนะคะ เอาเป็นเรื่องทักษะพื้นฐานสู่ความสำเร็จก็แล้วกันค่ะ เพื่อจะได้เช็คลิสต์ไปพร้อมๆกันนะคะ ทักษะพื้นฐานสู่ความสำเร็จที่ผู้เขียนแนะนำเอาไว้ก็มีทั้งหมด สิบสาม ข้อค่ะ ถ้าเรามีข้อเหล่านี้นะคะ มากหน่อยโอกาสที่ประสบความสำเร็จก็จะมีสูงขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ามีน้อยก็สามารถเพิ่มเติมปฏิบัติทำให้เราเนี่ยมีองค์ประกอบครบทั้ง สิบสาม ข้อก็ได้ค่ะ มาดูกันนะคะ ข้อแรกค่ะ มีความยืดหยุ่นในการปรับตัว ข้อที่สอง รู้จักสร้างโอกาสให้กับตัวเอง ข้อที่สาม จัดการอุปสรรคอย่างมีชั้นเชิง ข้อที่สี่ สามารถเผชิญกับช่วงเวลาอันยากลำบากได้ ข้อที่ห้า บริหารเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อที่หก สามารถทำงานได้ทันตามกำหนดเดดไลน์ด้วยการวางแผนอย่างเป็นระบบ ข้อที่เจ็ด มีจุดยืนในการทำงานชัดเจน และรู้วิธีที่จะปฏิเสธอย่างมีศิลปะ ข้อที่แปด จงมองหาทางเลือกในการทำงานให้ดีกว่าอยู่เสมอ ข้อที่เก้า พัฒนาและขัดเกลากลยุทธ์เพื่อให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพ ข้อที่สิบ มีทักษะที่ดีในการพูดในที่สาธารณะ ข้อที่สิบเอ็ด รู้จักวิธีการนำเสนอในการขาย ข้อที่สิบสอง ใช้ทรัพยากรสมองให้เกิดประโยชน์สูงสุด และข้อสุดท้าย รู้จุดบอดของตัวเองและพัฒนาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอค่ะ เล่มนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งค่ะ กับใครก็ตามที่กำลังมองหาความสำเร็จในหน้าที่การงาน การสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข และก็ทุกอย่างเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ เล่มนี้ไม่ได้บอกแค่วิธีการนะคะ แต่มันยังสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ให้เครื่องมือที่จำเป็นในการบรรลุเป้าหมาย แล้วก็เข้าถึงศักยภาพอันสูงสุดของตัวเราเองด้วยค่ะ จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของเล่มนี้นะคะ ก็คือภาพประกอบสีสีสวยงามทั้งเล่มค่ะ การวางจังหวะเนื้อหาเนี่ยนะคะ มันน่าอ่านทำให้เราไม่งงหยิบจับไปใช้ได้อย่างง่ายดายค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเก็บเล่มนี้เอาไว้ในลิสต์หนังสือที่เราจะต้องอ่านเพิ่มเติมเพื่อการพัฒนาชีวิตกันนะคะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ